รัสเซียก็ออกมาดับฝันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ชาวเราก็ได้จิ้นกันไปนะคะ ว่าทางด้านของยูเครนพร้อมที่จะเจรจาแล้วนะคะ ก็เช้าวันนี้มีบทวิเคราะห์จากสื่อกบทมาฝากกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนได้ไปพูดคุยหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนที่ปักกิ่งตามคำเชิญนะคะ ก็ยูเครนเองก็ประกาศแล้วนะคะว่าพร้อมสำหรับการเจรจาต้องการที่จะเจรจากับรัสเซียได้แล้วนะคะ เพราะว่าทางด้านของเซเลนสกี้เนี่ยก็พูดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะว่าต้องการที่จะปิดจ็อบให้ได้โดยเร็วที่สุดภายในสิ้นปีนี้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะยืดเยื้อต่อไปได้แล้วนะคะไม่มีเวลาแล้วค่ะก็ทางด้านของเช้าวันนี้รัสเซียก็ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นนี้แล้วนะคะเพราะว่าสื่อกบทามเนี่ยก็ทิ้งบทวิเคราะห์เอาไว้บรรทัดสุดท้ายก็บอกว่ายูเครนโอเคแล้วทีเนี้ยให้รอดูรัสเซียต้องถามรัสเซียว่าแล้วรัสเซียจะว่ายังไงค่ะรัสเซียก็มาตอบแล้วนะคะว่าก็ยังไงดีล่ะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียให้เหตุผลไว้ห้าข้อนะคะว่าอะไรบ้างนั่นก็คือข้อที่หนึ่งเซเลนสกี้เองเนี่ยพูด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 นะคะพูดแต่ยังไม่เห็นอะไรที่ลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะคะข้อที่สองสิ่งที่เซเลนสกี้ต้องการจะเเจรจาเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมีความเป็นจริงได้มากแค่ไหนทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายเดียวนะคะข้อที่สามเนี่ยทางด้านของเอ่อรัสเซียก็มองนะคะว่า แล้วใครจะเป็นคนหยิบปากกาเซ็นถ้าหากมีการลงนามเพราะว่าตอนนี้พี่กี้นั่งเก้าอี้ทิพย์อยู่นะคะเพราะฉะนั้นลายเซ็นของพี่กี้ก็จะไม่มีความหมายอะไรนะคะส่วนข้อที่สี่ค่ะรัสเซียเองก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อดูแลบ้านของตัวเองด้วยนะคะในเวลานี้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญแต่รัสเซียเองก็ยินดีสำหรับการเจรจาและก็เปิดหน้าต่างของโอกาสของการเจรจามาโดยตลอดนะคะเขาก็มองว่าทางด้านของเซเลนสกี้เองเนี่ยก็ยังมีการโทรหาโดนัลด์ทรัมป์นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองก็ยังไปในทิศทางเดียวกับไบเดนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ท่าทีของเซเลนสกี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่พี่กี้ออกกฎห้ามคุยเอาไว้กับปูตินเนี่ยนะคะก็ยังคงอยู่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเพราะฉะนั้นหากจะมีความจริงใจในการต้องการที่จะเจรจาจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะสิ่งที่เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่รัสเซียพูดเองจริงๆนะคะแล้วก็ทางด้านของล่าสุดเนี่ย ไบเดนกลับมาทำงานแล้วนะคะที่ทำเนียบขาวหลังจากที่พักกักตัวไปนะคะก็กลับมาปุ๊บก็ได้อ้าปากนะคะเพื่อที่จะคายนะคะให้กับทายาทคนต่อไปนั่นก็คือกัมมาลาแฮร์ริสนะคะนโยบายต่างๆของไบเดนนะคะจุดยืนต่างๆของไบเดนก็ยังคงเหมือนเดิมนี่แหละค่ะเป็นเหตุผล สี่ห้า ข้อนะคะที่รัสเซียให้เหตุผลในครั้งนี้ค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะก็คงจะต้องเอาใจช่วยนะคะเพราะว่าก็ถือว่าให้คะแนนจิตพิสัยแล้วกันค่ะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่ยูเครนแสดงเจตนารมณ์ที่ต้องการจะปิดจ็อบแล้วนะคะที่เหลือก็เป็นรัสเซียค่ะว่าจะว่ายังไงกันบ้างนะคะปูตินเองก็ขอไว้สามข้อนะคะนั่นก็คือเรื่องของเค้กสี่ชิ้นที่ได้ไปเนี่ย ขอที่จะเอาไปทำรั้วบ้านนะคะแล้วก็ไม่ให้พิกกี้เข้ากวนนะคะแล้วก็สมบัติพัสถานต่างๆของรัสเซียที่ไปฝากไว้เนี่ยก็ขอที่จะให้ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะปูตินเองก็เดินหน้าค่ะเช้านี้มีรายงานว่าเขาเองก็ดูแล ทั้งเค้กสี่ชิ้นที่ได้ไปนะคะให้อยู่ดีกินดีนะคะเดินหน้าต่อแล้วล่ะค่ะเพราะยังไงจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านตะวันออกเนี่ยนะคะก็เป็น พี่น้องที่ดีกับรัสเซียนั่นเองนะคะยังไงเขาก็เป็นพี่น้องกันนะคะก็เหมือนเหมือนกับไต้หวันนะคะพี่น้องอาจจะมีงอนกันบ้างแต่มันก็เถียงไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วพี่น้องก็คือพี่น้องอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องในบ้านเขาเนี่ยให้เขาได้ดูแลจัดการกันเองคนในบ้านเนี่ยจะรู้ดีที่สุดนะคะของโฆษกของทำเนียบเครมลินเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยด้วยว่าผลโพลล่าสุดเนี่ยชาวยูเครนเองก็เข้าอกเข้าใจสถานการณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเหตุการณ์ผ่านไปสองปีครึ่งสามปีนะคะก็พูดทำนองว่าให้เขาไปเถอะสำหรับเค้กนะคะจะได้แบบปิดจ็อบสักทีนะคะจะได้เดินหน้าต่อนะคะเพราะรู้แล้วว่าความเป็นจริงใหม่คืออะไรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่คุ้มค่าได้ไม่คุ้มเสียค่ะค่ะก็ต้องรอดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะถ้าคนสองคนคุยกันนะคะยังหาจุดที่จะลงตัวไม่ได้เนี่ยก็อาจจะใช้โดนัลด์ทรัมป์นะคะเป็นสิ่งที่มาช่วยได้ดีที่สุดสำหรับนโยบายของเขานะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรพลิกโผหรือเปล่านะคะม้ามืดจะมาได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็ สบายใจได้นะคะเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานก็เห็นข่าวแล้วว่าเขาจะลด จี ดี พี ให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ จาก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเงินลงขันให้กับก๊วนของ นาโต้ นะคะแล้วก็ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายยูเครนด้วยนะคะก็ถ้าทรัมป์มาเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงแต่หลังจากที่ไบเดนถอนตัวและได้กัมลาแฮร์ริสมาเนี่ยล่าสุดผลโพลเธอก็ขึ้นมานะคะคะแนนเธอก็ขึ้นมานำทรัมป์ด้วยซึ่งจีนกับรัสเซียก็มองตรงกันว่ากัมลาแฮร์ริส ก็แค่ดีกว่าไบเดนดีกว่าในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็อายุเท่านั้นเองแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเลยนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะจีนกับรัสเซียก็บอกเสมอนะคะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รัสเซียเองก็เดินหน้าดูแลตัวเองต่อไปนะคะจีนเองก็พยายามนะคะที่จะหาทางช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะในเวลานี้ค่ะ